สำหรับโรงเรียนวัดพังยอมนะคะ เราจะต้องทำให้คุณครูทุกคนเป็นครูวิชาการให้ได้ งานวิชาการคืองานที่เราจะต้องพัฒนาเด็กนักเรียน ถ้าเราทำให้คุณครูทุกคนตระหนักถึงข้อนี้ได้นะคะปลุกไฟในตัวเขาขึ้นมา ก็จะทำให้คุณครูทุกคนสามารถเป็นครูวิชาการได้ และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นดีที่สุดสำหรับเด็กค่ะ จากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะคะทำให้เราพบปัญหาว่าเมื่อเราสอนเด็กออนไลน์ไปแล้วค่ะ เราไม่สามารถที่จะวัดนักเรียนได้ ไม่ว่าจะเป็นภาษาการอ่านการเขียนหรือว่าการคิดเลขเป็น เมื่อเราสอนออนไลน์ไปแล้วให้การบ้านไปแล้ว สิ่งที่เราได้กลับมาไม่ว่าจะเป็นการบ้านหรือว่างานเราไม่รู้ว่าเด็กทำด้วยตัวเองหรือเปล่า ถ้าเรายังสอนแบบนี้ต่อไป เราจะไม่สามารถที่จะวัดเด็กได้เลย ด้วยตัวครูวิชาการคนเดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะหาวิธีแก้ปัญหาคนเดียวได้ว่าวิธีการใดที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จเราเลยต้องมานั่งคุยกับคุณครูทุกคนในโรงเรียนนะคะแล้วก็ให้แต่ละคนช่วยกันหาวิธีว่าวิธีการไหนจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุด มันเป็นจุดเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงวิธีการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนเราค่ะ
ก่อนหน้านี้ค่ะ อดีตท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพันยอมเนี่ยค่ะ ได้ใช้กระบวนการ PLC ทั้งในรูปแบบออนไซต์แล้วก็ออนไลน์ โดยใช้กระบวนการนี้ค่ะ จนทำให้เกิดเป็นวิถีการที่ PLC บ่อยๆเนี่ยค่ะ ที่ทำให้คุณครูทุกท่านสามารถที่จะใช้กระบวนการนี้เป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็เป็นกระบวนการที่นำไปสู่การพัฒนานักเรียน
ค่ะพอนึกถึง PLC ก็รู้สึกว่ามันน่าเบื่อทำไมต้อง PLC และต้องไปนั่งห้องประชุมฟังแล้วก็จด
ค่ะสำหรับความเข้าใจเรื่องการ PLC ตอนแรกก็คิดว่ามันคือการประชุมทั่วไปนะคะ ที่จะมีคนมานั่งแล้วเราก็เป็นผู้รับฟัง แต่ว่าหลังจากที่เราได้เรียนรู้วิธีการ PLC แล้วเราก็พบว่าการ PLC อะค่ะมันเป็นการเปิดโอกาสให้คุณครูทุกคนในโรงเรียนได้ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะคะ แล้วก็ช่วยกันดูว่าความคิดเห็นของใครคือความคิดเห็นที่เป็นที่ยอมรับนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาเรื่องนั้นได้ค่ะ ในระหว่างทางที่แก้ปัญหานะคะ มันก็ต้องมีอุปสรรคอยู่แล้วนะคะ ซึ่งอุปสรรคเนี่ยมันอาจจะเป็นจากตัวเราเองนะคะ หรือว่าตัวเพื่อนๆครูนะคะ หรือว่าตัวนักเรียน
การทำงานร่วมกันก็อาจจะเหมือนลิ้นกับฟันที่มีการกระทบกระทั่งกันได้ แต่ว่าเราก็ถอยคนละก้าว
ส่วนใหญ่ก็จะมีการปรึกษาหารือกันในการแก้ไขปัญหาก็ผ่านไปด้วยดีค่ะ
การเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็เริ่มจากการพูดคุยและรับฟัง มีผู้ฟัง มีผู้พูดนะคะ รับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันทำให้ เราได้รับการแก้ไขนะคะ จากการที่ครูทุกคนมีส่วนร่วม ค่ะในเรื่องของการบริหารงานวิชาการสำหรับโรงเรียนวัดพังยอมนะคะ เราจะต้องทำให้คุณครูทุกคนเป็นครูวิชาการให้ได้ เริ่มมาจากการที่เราทุกคนจะต้องลดภาระงานของตัวเอง อย่างเช่นการเขียนปพแต่ก่อนเนี่ยเราไปเป็นเล่มแล้วเราก็เขียนปพแต่เราก็ได้ใช้นวัตกรรม QInfo มาใช้ในการแก้ปัญหาตัวนี้ ก็ทำให้ลดภาระงานของครูวิชาการลง
คำว่าคุณครูทุกคนเป็นครูวิชาการ คืองานวิชาการหลักๆ ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่วิชาการแค่ฝ่ายเดียว ทุกคนมีเป้าหมายร่วมกันคือมุ่งที่จะพัฒนานักเรียน หน้าที่หลักมันไม่ได้กระจุกอยู่ที่คนใดคนหนึ่งแต่มันกระจาย แล้วก็ ทำให้คุณครูทุกคนเนี่ยค่ะมีคุณค่าในตนเอง แล้วก็นอกจากมีคุณค่าในตัวเองเขาก็ยังอยากที่จะร่วมพัฒนานักเรียนไปพร้อมๆกัน
คำว่าวิชาการณปัจจุบันก็จะมีหัวหน้าแกนนำแต่การกระจายงานครูทุกคนรับผิดชอบเหมือนกันเท่าเทียมกันเพียงแต่ว่าตำแหน่งให้กับหัวหน้าแต่ว่างานที่รับมาก็คือทุกคนได้มีส่วนร่วมช่วยเหลือกันจนงานสำเร็จนะคะ
การทำงานตามคำสั่งกับการทำงานด้วยใจ คือถ้าทำตามคำสั่งคือเราจำเป็นต้องทำแล้วผลจะออกมาไม่ดีหรือดีมันก็อยู่ที่ความกดดันเพราะว่าเราทำด้วยหน้าที่ แต่เมื่อไหร่เราทำงานด้วยใจ เรามีใจที่จะทำผลจะออกมาเป็นยังไง แต่เรามีความสุขเราก็สามารถทำออกมาได้ดีค่ะ
ค่ะสำหรับการบริหารงานวิชาการของครูฟิวนะคะครูฟิวมีมุมมองว่าทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้ครูมีความสุขในการทำงาน ถ้าครูมีความสุขในการทำงาน ก็จะทำให้งานทุกอย่างประสบความสำเร็จ ความรู้สึกของครูจะส่งผลถึงความรู้สึกของเด็ก ถ้าครูมีความสุข เด็กก็มีความสุขแน่นอนค่ะ